อ่าครับต่อไปก็จะเป็นการใส่เครื่องมันใส่ตัวเก็บข้อมูลไว้ในเครื่องบันทึกตัวนี้นะครับหรือว่า จะเรียกว่าเราใส่ ฮาร์ดดิสก์ ก็ได้ครับโอเคก่อนอื่นถอดน็อตนะครับผม น็อตจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ตัว ข้างหลังสองข้างข้างสอง ถอดเสร็จปุ๊บ งัดฝาจากด้านหลังครับ เสร็จแล้วเราเตรียมฮาร์ดดิสก์มานะครับฮาร์ดดิสก์ก็อันนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใช้กับ กล้องวงจรปิดโดยเฉพาะนะตัวนี้ ฮาร์ดดิสก์ที่เราเลือกก็คือ Toshiba Series เอช ดี ดับเบิลยู ที แซด สองศูนย์ ครับตัวนี้ใช้สำหรับกล้องวงจรปิดนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ ดับเบิลยู ดี หรือว่า Seagate ก็ได้นะครับ นี่ โอเค สองทีระไบต์ วิธีการใส่นะครับ วางให้ช่องเสียบสายไฟอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็คว่ำ ปึ๊บ เขาจะเตรียมน็อตมาให้นะครับเป็นแพ็คน็อตนี่ เราหาตำแหน่งฮาร์ดดิสก์ให้เจอครับ อ่ะเจอแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เตรียมสาย SATA นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะ สาย SATA สายสีฟ้านะครับก็แกะเลย จะเสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลย ดูเขี้ยวให้ดีนะครับ เขี้ยวตรงนี้ก็จะมีพินบอก อันนี้หันลงนะครับ หันให้ตาม ตำแหน่งปึ๊บ เสียบไปดังเป๊ะครับ เสียบที่เมนบอร์ดเป๊ะครับ โอเค ต่อไปเป็นสายไฟนะครับ สายไฟที่เขาแถมมาให้ สายไฟก็จะเป็นอย่างนี้ อีกฝั่งจะเป็นสาย SATA อีกฝั่งจะเป็นสายที่เสียบกับเมนบอร์ดนะครับเราก็เสียบ ปึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรา ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้ากับไป เข้ากับเครื่องบันทึก แปด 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 ช่องของต้าหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ประกอบคืนนะครับ ประกอบคืนแล้วก็เตรียมพร้อมติดตั้ง โอเค เสร็จเรียบร้อย ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมไปส่งให้กับลูกค้านะครับ